Audio Jungle. Audio Jungle.
ขยัน ประหยัด พัฒนา ลดปัญหา สามัคคี มีศีลธรรม ประจำใจ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเนินสง่าวิทยา โรงเรียนเนินสง่าวิทยา เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่เลขที่ สิบสี่ หมู่ ห้า ตำบลหนองฉิม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ มีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบสี่ ไร่ สามงาน แปดสิบสอง ตารางวา ภายใต้การบริหารงานของนายอร่ามโลวีระ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ บริหารงานโดยนายเกียรติ ปหุศรี ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายจิรศักดิ์ตั้งใจดี รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายวิชาการ โรงเรียนเนินสง่าวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน สิบ องค์ประกอบ ตามแนวทางการพัฒนาทั้งระบบ โดยเน้นโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน ที่ครอบคลุมระบบการจัดการเรียนการสอน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งมีแนวทางเชื่อมโยงกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง หน่วยงานในชุมชน โดยแยกแต่ละองค์ประกอบดังนี้ มิติด้านการบริหารจัดการ องค์ประกอบที่หนึ่ง โรงเรียนเนินสง่าวิทยา มีระบบจัดการและบริหารโรงเรียนทั้งระบบ โดยการนำบุคลากรเข้ารับการอบรม รับความรู้ นโยบายสุขภาวะที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาสุขภาพของนักเรียน องค์ประกอบที่สอง มีการกำกับคุณภาพและประเมินผลในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน โดยโรงเรียนเนินสง่าวิทยามุ่งพัฒนานักเรียนทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ให้เป็นบุคคลที่พร้อมที่จะเผชิญปัญหาและมีความสุขในชีวิตประจำวัน องค์ประกอบที่สาม การพัฒนาศักยภาพครูผ่านระบบการโค้ช พี แอล ซี เพื่อตอบสนองในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ การให้คำปรึกษา และการแก้ปัญหานักเรียน รวมถึงการเสริมแรงให้กับนักเรียน มิติด้านการจัดการเรียนการสอน องค์ประกอบที่สี่และองค์ประกอบที่ห้า โรงเรียนเนินสง่าวิทยาได้จัดการเรียนรู้ สุขภาวะ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนในประเด็นสารเสพติด โดยบูรณาการในรายวิชาสุขศึกษา และจัดกิจกรรมเสริมในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมการปรับพฤติกรรมเสริมสร้างบุคลิกภาพให้กับนักเรียน กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมอบรมความรู้เกี่ยวกับสารเสพติด กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี มิติด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน องค์ประกอบที่หก โรงเรียนเนินสง่าวิทยา มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่เผชิญกับปัญหาด้านสารเสพติด และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ โดยเริ่มจากครูที่ปรึกษาได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหา โดยนำมาคัดกรองแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่มีปัญหาและกลุ่มปกติ จากนั้นครูที่ปรึกษาได้คัดกรองนักเรียนที่มีภาวะติดสารเสพติด เช่นบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งมีแนวทางการแก้ปัญหาคือ ครูที่ปรึกษาลงเยี่ยมบ้านนักเรียน ครูที่ปรึกษาจัดทำรายงานผลการเยี่ยมบ้านต่อหัวหน้าระดับชั้น ฝ่ายกิจการนักเรียนจัดประชุมหัวหน้าระดับชั้นเรียนเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาและส่งต่อ องค์ประกอบที่เจ็ด ในกรณีที่นักเรียนต้องการบริการส่งต่อ โรงเรียนเนินสง่าวิทยาได้รับความร่วมมือในการแก้ปัญหานักเรียนร่วมกับโรงพยาบาลเนินสง่า สถานีตำรวจภูธรอำเภอเนินสง่า เครือข่ายผู้ปกครองและหน่วยงานต่างๆเป็นต้น มิติด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน องค์ประกอบที่แปด แกนนำนักเรียนได้รับการพัฒนาความรู้และมีบทบาทในการจัดกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน โดยสภานักเรียนมีบทบาทสำคัญในเรื่องของความเป็นแบบอย่างที่ดี และการให้คำปรึกษา ตลอดจนการให้ความรู้ด้านสารเสพติดเบื้องต้น องค์ประกอบที่เก้า การเชื่อมต่อกับชุมชน เพื่อเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเยาวชน เช่นการจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด การจัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครอง องค์ประกอบที่สิบ มีการพัฒนาคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองให้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับโทษและภัยของสารเสพติด และการดูแลบุตรหลานให้ห่างไกลจากสารเสพติด และการดูแลบุตรหลานที่ติดสารเสพติดเพื่อลดปริมาณในการเสพและให้เลิก หรือลดจำนวนการใช้สารเสพติด เพื่ออนาคตที่ดีของนักเรียนเป็นลำดับต่อไป โรงเรียนเนินสง่าวิทยา เปิดโอกาสทางสังคม ไม่มีปมยาเสพติด พิชิตให้ไกล อนาคตดังใฝ่ฝัน